แต่ตัวรองผู้บังคับการที่จริงผมรู้ชื่อนามสกุลคุณด้วย นะครับ เองต้องปรับตัวนะไอ้หนู ไอ้น้องมึงต้องปรับตัว มึงจะไปถือหางไอ้ฝรั่งเนี่ยผมคืออย่างนี้ครับ การที่ตำรวจไปรู้จักกับฝรั่งเนี่ยไอ้ฝรั่งนี่มันไม่ได้ไปให้เงินให้ส่วยอะไรแล้วครับ แต่อาจจะเชิญไปกินไปอะไร รู้จักมักกี่กัน นะครับ และเล่นเกินบทไปอ่ะ เขาให้แดกฟรี เหล้าฟรีไวน์ฟรีก็ take care บริการดีเกินนะครับ
พฤติกรรมสุดกร่างของฝรั่งขี้นกอย่างนาย ‘เดวิด นะครับที่เตะแพทย์หญิงที่ไปนั่งพักบริเวณบันไดริมชายหาดยามูนะครับผู้ชมแน่นอนว่ากระบวนการถอนวีซ่านะครับเข้าสู่ขั้นตอนการยื่นขอถอนวีซ่านะครับในส่วนของตม.แล้วก็การเพิกถอนวีซ่านะครับเห็นว่าจะหมดภายในเดือนมีนาคมนี่แหละครับนาย ‘เดวิด เห็นที่จะต้องเดินทางกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับกลับไปเป็นรปภ.ครับผู้ชมครับทีนี้ครับหลายคนตั้งคำถามใช่ไหมครับว่าทำไมนาย ‘เดวิด เนี่ยมันถึงกล้าที่จะลงมือกับคนไทยได้ขนาดนี้และเป็นผู้หญิงด้วยนะครับอะไรทำให้มันฮึกเหิมนะครับคือเป็นชาวต่างชาติมันไม่น่าที่จะกล้าขนาดนี้ ล่าสุดนี้นะครับผู้ชมครับคนที่เราวิพากษ์วิจารณ์ก็คือหน่วยงานราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ในพื้นที่ภูเก็ตนั่นเอง ล่าสุดพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดออกมาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้ครับท่านเรวัชนะครับบอกเลยครับว่าตำรวจในพื้นที่เนี่ยถือหาง ‘เดวิด มันถึงกล้าฮึกเหิมลงมือกับคนไทยได้ขนาดนี้นี่นะครับ นายตำรวจระดับรองผู้การเลยครับโอ้โหไปรับใช้มันหรือเปล่าระวังตัวเกินให้ดีๆนะอย่าไปเล่นเกินบทเกินบาทล่ะนี่นะครับท่านเรวัชบอกว่าตำรวจในพื้นที่เนี่ยไปถือหางมันโดยเฉพาะระดับรองผู้บังคับการรองผู้การเนี่ยไปกินเหล้ากินไวน์มันฟรี นะไปสนิทสนมกับมันเนี่ยนะครับพอมันทำผิดกฎหมายมันก็เลยคิดว่ามันรอดมันแบ็คมันดี
หมอเป็นผู้หญิงเป็นฝ่ายถูกกระทำ โดนฝรั่งเตะหลัง ฝรั่งรูปร่างร่างกายแข็งแรง เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน ดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นคนไทย โดยมีข้าราชการตำรวจ ถือหาง นะครับ ใช้คำว่าถือหาง ต้องปรับตัว นะครับตัวผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตตัวผู้กำกับถลาง หรือเจ้าหน้าที่ ทำงานดีแล้วชื่นชม แต่ตัวรองผู้บังคับการที่จริงผมรู้ชื่อนามสกุลคุณด้วย นะครับ เองต้องปรับตัวนะไอ้หนู ไอ้น้องมึงต้องปรับตัว มึงจะไปถือหางไอ้ฝรั่งเนี่ยผมคืออย่างนี้ครับ การที่ตำรวจไปรู้จักกับฝรั่งเนี่ยไอ้ฝรั่งนี่มันไม่ได้ไปให้เงินให้ส่วยอะไรแล้วครับ แต่อาจจะเชิญไปกินไปอะไร รู้จักมักกี่กันนะครับ และเล่นเกินบทไปอ่ะ เขาให้แดกฟรี เหล้าฟรีไวน์ฟรีก็ take care บริการดีเกินนะครับ ฝรั่งขี้นกอย่างนี้มึงไม่ต้องไปคบหรอก
นี่ในมุมมองของท่านพลตำรวจโทเรวัชนะครับบอกเลยว่ามีคนอยู่เบื้องหลังสนับสนุนนะครับขณะที่กระบวนการตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยคงจะทราบนะครับในเรื่องการเพิกถอนวีซ่า ก็คงต้องเดินทางกลับสวิตเซอร์แลนด์นะครับอยู่ไทยกับอยู่สวิตเนี่ยเป็นรปภ. Security Guard นะครับอยู่ไทยเนี่ยร่ำรวยอู้ฟู่มันหากินง่ายเหลือเกินครับ